ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ 5972 คำพูดที่แข็งกร้าวของว่านโพจุนทำให้ความโกรธแค้นของพวกอันธพาลเหล่านี้ถูกเข่นฆ่าสูญหายไปจนหมดสิ้น ในเวลานี้พวกเขาเบียดตัวเข้าด้วยกัน ตัวสั่นเทาด้วยความหวาดกลัวและสิ้นหวัง ฉากที่เห็นอยู่ตรงหน้า เปรียบเสมือนทวีปแอนตาร์กติกในฤดูหนาว ท่ามกลางลมหนาวที่โหมกระหน่ำอย่างรุนแรง นกเพนกวินจักรพรรดิที่ตัวสั่นกระจุกรวมตัวกันให้ความอบอุ่นซึ่งกันและกัน เย่เฉินเห็นพวกเขาแต่ละคนหวาดกลัวจนฉี่แทบราด อดไม่ได้ที่ต้องแอบยิ้มเยาะอยู่ในใจ นักเลงเหล่านี้มักภาคภูมิใจในความกล้าหาญของตนเอง มักเอ่ยคำฟ้าไม่เกรงดินไม่กลัว แต่ตอนนี้กลับตื่นตระหนกเหมือนสุนัขดินปั้นตัวหนึ่งภายในวันเดียว ในสหรัฐอเมริกา การจัดการกับกองกำลังที่ชั่วร้ายเช่นนี้ วิธีการดีที่สุดคือการใช้ดำกินดำ จะต่อสู้กับความชั่วร้าย ต้องใช้วิธีการที่ชั่วร้ายมากยิ่งกว่า หากพวกเขาชักมีดวิ่งเข้ามาจะฟันคุณ คุณต้องชักปืนยิงออกไป หากเขาชักปืนยิงออกมา คุณต้องฆ่าพวกเขาทิ้งทั้งครอบครัว ไม่ต้องเสียเวลาพูดคุยกับพวกเขาเรื่องศีลธรรม เพราะคนส่วนใหญ่ในแวดวงนี้ไม่ปฏิบัติตามศีลธรรม ศีลธรรมคือหลักจรรยาบรรณที่เข้มงวดกว่ากฎหมาย ทุกสิ่งที่ผิดกฎหมายล้วนแล้วแต่ละเมิดศีลธรรม แต่ไม่ใช่ทุกสิ่งที่ละเมิดศีลธรรมจะผิดกฎหมายเสมอไป เงินทุกเหรียญที่พวกอันธพาลเหล่านี้หามาได้มาจากการละเมิดกฎหมาย พวกเขาไม่สนใจกฎหมายด้วยซ้ำ แล้วพวกเขาจะสนใจเรื่องศีลธรรมได้อย่างไร ดังนั้น วิธีที่ดีที่สุดในการจัดการกับบุคคลที่เป็นเช่นนี้คือ พวกเขาเหี้ยมโหดมากเท่าใด ต้องโหดเหี้ยมมากกว่าพวกเขา และเย่เฉินก็รู้อย่างแจ่มแจ้ง สำหรับสมาชิกแก๊งเหล่านี้ แค่เพียงคำพูดในการป้องปรามของเขายังไม่เพียงพอ หากต้องการให้พวกเขาหวาดกลัวจนถึงก้นบึ้งของหัวใจ จะต้องสร้างความหวาดกลัวขึ้นในใจของพวกเขาให้เพียงพอก่อน และเพื่อสร้างความหวาดกลัวให้เพียงพอ จะต้องทำให้พวกเขาตระหนักถึงความแข็งแกร่งของตนเอง และความตั้งใจที่จะทำลายล้างพวกเขาให้สิ้นซากเสียก่อน การจะแสดงให้เห็นถึงสิ่งนี้โดยตัวเขาเอง ต้องถือว่าใช้ต้นทุนสูงเกินไป หากต้องลงทุนลงแรงมากมาย เพียงเพื่อปราบปรามมาเฟียในนิวยอร์กแค่กลุ่มเดียว สิ่งที่ได้ไม่คุ้มกับสิ่งที่เสียไป ดังนั้นเย่เฉินจึงโทรหาว่านโพจุน ให้เขามารับบทแสดงเป็นนักแสดงหน้าดำ นี่จึงเป็นขั้นตอนที่ตรงไปตรงมา ทำให้จบในขั้นตอนเดียว สุดท้ายแล้ว ในแง่ของจำนวนคน ใครจะเทียบกับวังว่านหลงได้ เมื่อพูดถึงความชำนาญในการเข่นฆ่าสังหารผู้คน อันธพาลเหล่านี้เหมือนเด็กน้อย ห่างชั้นจนไม่อาจเทียบได้แม้แต่น้อย ยิ่งไปกว่านั้น ความไม่เท่าเทียมกันยามอยู่ต่อหน้าวังว่านหลง วังว่านหลงรู้จักตัวตนของพวกเขา สามารถค้นหาข้อมูลพวกเขาได้ตลอดเวลา คิดจะฆ่าทั้งครอบครัวของพวกเขาง่ายดายเหมือนพลิกฝ่ามือ ไม่ว่าพวกเขาจะหนีไปหลบซ่อนที่ไหนก็ไร้ผล แต่ในทางกลับกัน แม้พวกเขาจะรู้ว่าฐานที่มั่นของวังว่านหลงอยู่ในซีเรีย แต่พวกเขาจะทำอะไรได้ คงไม่ใช่อยู่ๆจะเดินดุ่มเข้าไปเพื่อฆ่าว่านโพจุนใช่ไหม ด้วยเหตุนี้ เมื่อว่านโพจุนพูดคำข่มขู่เหล่านั้นออกจากปาก ทุกคนในที่นั้นจึงรู้สึกตื่นตระหนกอย่างยิ่ง แต่หลังจากนี้ เย่เฉินไม่คิดที่จะให้พวกเขาใช้ชีวิตอย่างง่ายดาย เขาต้องการให้ภายในใจของคนเหล่านี้ รู้สึกอย่างเด่นชัดถึงอำนาจที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาด เขาจึงมองหน้าทุกคนไปรอบๆ พูดกับว่านโพจุน โพจุน หลังจากนี้ให้คุณบันทึกข้อมูลส่วนตัวทั้งหมดของคนเหล่านี้อย่างละเอียด ใช้เวลาที่เร็วที่สุดในการค้นหาความสัมพันธ์ระหว่างคนในครอบครัวของพวกเขา หากพวกเขาไม่เชื่อฟัง อย่าปล่อยคนที่เกี่ยวข้องกับพวกเขาไปแม้แต่คนเดียว ว่านโพจุนพยักหน้าทันทีพูดว่า ผู้ใต้บังคับบัญชารับทราบ เย่เฉินชี้ไปที่เฉียงใจที่ยืนอยู่ด้านข้างเขา พูดกับว่านโพจุนว่า นับจากนี้ไป หากมีเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้นกับเฉียงใจ ไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติหรือภัยพิบัติที่มนุษย์สร้างขึ้น ให้คุณค่าคนเหล่านี้ทั้งหมดไม่ต้องเหลือไว้แม้แต่คนเดียว เมื่อทุกคนได้ยินคำพูดนี้ ต้องสูดหายใจด้วยความหนาวเหน็บ เวลานี้พวกเขาไม่อาจทนได้อีกต่อไป แต่ละคนปล่อยลมหายใจออกมา แสดงอาการฮึดฮัดไม่ยินยอม ดูเหมือนว่าพวกเขาต่อต้านการตัดสินใจของเย่เฉินในครั้งนี้อย่างมาก เมื่อเห็นอากัปกิริยาเช่นนี้ เย่เฉินจึงพูดกับว่านโพจุน เนื่องจากพวกเราทุกคนกำลังปรึกษาหารือกันด้วยดี คงไม่อาจไม่ให้พวกเขาแสดงความคิดเห็นออกมาบ้าง มา ให้พวกคุณดึงสิ่งที่อยู่ในปากเขาออกมา พวกเรามาฟังความคิดเห็นของพวกเขากัน ว่านโพจุนพยักหน้ารับคำสั่ง เขาก้าวออกไปพร้อมกับคนของเขา นำผ้าคีริ้วที่ยัดอยู่ในปากของคนเหล่านี้ออกมา ในเวลานี้ หัวหน้าแก๊งคนหนึ่งที่ตัวยังสั่นเทา พูดโพล่งออกมา นี่ไม่ยุติธรรม เมื่อพวกเราไม่ได้ฆ่าเขา หากเขาเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ ทำไมพวกเราต้องถูกฆ่าตามไปด้วย ทุกคนในที่นั้นเมื่อได้ยินมีคนพูดสิ่งที่อยู่ในใจของพวกเขา ต่างพยักหน้าเห็นด้วยอย่างรวดเร็ว ร่ำร้องตะโกนเสียงดัง ใช่ นี่ไม่ยุติธรรม เมื่อได้ยินเสียงคนเกือบทั้งหมดในห้องตะโกนคัดค้านกันอื้ออึง เย่เฉินได้แต่แย้มยิ้มออกมาคราหนึ่ง ถามขึ้นด้วยความสงสัยว่า อะไรนะ นี่ฉันฟังผิดไปหรือเปล่า เหล่าอันธพาลในนิวยอร์กร่ำร้องเรียกหาความยุติธรรม สถานที่แห่งนี้มีความยุติธรรมตั้งแต่เมื่อไหร่ ชายที่เอ่ยปากพูดคนแรก เมื่อเห็นว่ามีคนจำนวนมากเห็นด้วยกับคำพูดของเขา จึงรวบรวมความกล้าพูดต่อว่า คุณส่งพวกเราไปซีเรีย ทั้งยังสั่งให้มอบกำไร 75% ของพวกเราให้แก๊งชาวจีน จุดนี้พวกเรายังพอฝืนใจรับไว้ได้ แต่คุณไม่อาจนำความเป็นความตายของพวกเราทุกคนไปผูกติดกับคนผู้หนึ่ง หากพวกเราร่วมมือกันทำถูกคุณลงโทษก็เป็นเรื่องหนึ่ง สุดท้ายหากเขาตายเพราะเหตุบางอย่างที่เป็นเรื่องของเขาเอง หรือว่าเขาฆ่าตัวตาย พวกเราต้องถูกฆ่าให้กลบฝังไปพร้อมกับเขา สิ่งนี้ไม่ยุติธรรมกับพวกเราอย่างยิ่ง พวกเราไม่อาจยอมรับได้ เย่เฉินรับฟังคำพูดของเขาตั้งแต่ต้นจนจบอย่างใจเย็น เขาพูดประโยคหนึ่ง เย่เฉินพยักหน้าครั้งหนึ่ง ถามเขาว่า คุณต้องการถามหาความยุติธรรมหรือ ชายผู้นั้นพยักหน้าอย่างหนักแน่น ตอบอย่างเด็ดเดี่ยวว่า ใช่ ฉันต้องการความยุติธรรม เย่เฉินยิ้มออกมาอีกครั้ง สีหน้าของเขาแสดงออกอย่างลึกลับ เน้นถามย้ำเขาเพื่อให้แน่ใจ ขอคำยืนยันจากปากคุณอีกครั้ง คุณแน่ใจหรือ จะไม่ยอมรับข้อเสนอของฉัน แต่ต้องการเรียกหาความยุติธรรม ชายคนนั้นพูดอย่างไม่ลังเล ฉันแน่ใจ เย่เฉินยิ้มพลางพูดว่า ก็ได้ พวกเรามาพูดถึงเรื่องความยุติธรรมกัน ก่อนอื่น บอกฉันว่าคุณชื่ออะไร และคุณเป็นสมาชิกแก๊งไหน ชายคนนั้นไม่คิดมากอะไร ตอบเย่เฉินตามตรงว่า ฉันชื่อท็อด กินเบิร์ต ฉันเป็นหัวหน้าแก๊งผู้รับผิดชอบแก๊งเดสเปราโด เย่เฉินยิ้มพูดว่า แก๊งเดสเปราโด เป็นชื่อที่ดี